งานทำมะขาม เปรี้ยว
นี่
ดูขนาดมะขามว่ามีขนาดใหญ่มาก
ใหญ่เท่าหน้าคุณแม่เลยค่ะ
นี่วัดด้วยหน้าคุณแม่ได้
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังแกะเปลือกค่ะ
คุณทำอะไรอยู่คะคุณเนี้ย
เอออันนี้ยังไม่ค่อย
แกะเปิดแจกค่ะ
เอามาทำอะไรได้บ้างคะ
ได้
เอาไปแจกค่ะ
แล้วเอาไปแจกเขาแล้วบอกให้เขาไปทำอะไรล่ะ
ไปแกงค่ะ
แกงอะไรคะ
แกงส้มค่ะ
อืม แล้วนอกจากแกงส้มทำอะไรได้อีกคะ
ยาถ่าย
ต้มส้ม
ต้มส้ม แล้วทำยาอะไรได้คะ
ยาถ่ายค่ะ ยาระบาย
ยาระบาย
ยาระบายฝีมือคุณแม่ค่ะ สวยไหม <laughs> มะขามใหญ่มาก
เรากะเราจะไปทำ
อ้าว ขอโชว์หน่อย โชว์หน่อย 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 อันนี้ฝีมือคุณแกะเองหรือเปล่าคะ โอ้โห โชว์ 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 โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ชวนหน่อย
โชว์หน่อย ต้อง ต้องโชว์ฝักที่ใหญ่ที่สุด ฮะ เออเอาที่แกะแล้วสิ อันนี้เป็นผลงานหลังจากที่แกะแล้ว งาม แกะแล้ว เก่งมากเลยค่ะ แกะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เอาไปใช้
แกะให้หมด
ดีไหมคะ
แกงส้ม
แกงส้มเหรอคะ แล้วทำทำยาถ่ายด้วยไหมวันนี้
ยาระบาย
อ๋อยาระบาย ตื่นมานี่ไม่ต้องคิดเลยค่ะ ระบายทันที เลย
สวยค่ะ
ฮะ อันนี้ใหญ่เนาะ ใช่ไหม โอ้ นี่ นี่ลองดูสิ มาเตอร์ นี่เท่าหน้าเลย เท่าหน้าเลยค่ะ ใหญ่กว่าจมูกเราด้วย อย่าลืมกดกระดิ่ง และติดตามพวกเราที่ช่อง SomO way นะคะ สวัสดีค่ะ